ต่อไปเราจะพูดถึงในเรื่องของวิธีการ add payee นะครับก็คือการเพิ่มบัญชีของผู้รับครับรวมถึงบัญชีของเราเองด้วยนะครับ ในที่นี้นี่เป็นตัวอย่างของในหน้า Account ของผมนะฮะอันนี้จะเป็นผมเปิด Account ของ China ไปแล้วนะครับ อันนี้ของ ยู เอส ดี นี่คือของสิงคโปร์ดอลลาร์นะครับ อันดับที่หนึ่งนะครับ ให้มากดตรงคำว่า add new payee นี่นะครับ ที่คุณเห็น สอง อันนี้คือผม add ไปแล้วเป็นของผมเองนะฮะนี่จะเป็นของผมเองนะครับ อ่าโอเค เรากดที่ add new payee นะครับ มาที่ payee แล้วกด add new หลังจากนั้นแล้วให้เลือก add new single payee นะครับอ่า add payer เนี่ย in batch นี่หมายถึงว่าคุณอาจจะอัปโหลดทีเดียวหลายๆคนนะครับ หมายถึงว่าถ้าเกิดว่าคุณมีรายชื่อที่ต้องชำระเงินหลายๆคนเนี่ยอาจจะเช่น จ่ายเงินลูกน้องที่อยู่ต่างประเทศทีเดียวหลายๆคนคุณสามารถทำตรงนี้ได้นะครับ โอเค โดยทั่วไปผมคิดว่าน่าจะ add ทีละคนเนี่ยแหละครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเขาจะถามว่าคุณจะ add มาที่ชื่อบัญชีของคุณเลยไหม เป็นชื่อของคุณหรือเปล่า หรือว่าเป็นของบุคคลอื่นนะครับ เป็นของ corporate หรือของ personal นะครับถ้าโอนบุคคลอื่นนะครับ อย่างหนึ่งที่ผมต้องบอก ถ้าโอนให้ supplier นะครับ ทาง WorldFirst จะไม่โอนให้กับบุคคลธรรมดานะครับ supplier ผู้นั้นจะต้องเป็นนิติบุคคล อันนี้หมายถึงคุณโอนเข้าธนาคารของ supplier นะครับ ไม่ได้โอนไปที่ WorldFirst ของ supplier เขานะฮะ หรือบุคคลอื่นบุคคลใดเนี่ย third party เนี่ย จะต้องเป็น corporate หรือเป็น business นะครับ ที่เขาจะต้องส่งมาให้เราเนี่ย ก็คือมาถึงชื่อบัญชีเขาจะไม่ต้องต้องไม่ใช่ชื่อบัญชีบุคคลธรรมดานะครับ ต้องเป็นชื่อลักษณะของนิติบุคคลนะครับ เรา WorldFirst เขาถึงจะโอนเงินไปให้นะครับ ถ้าเกิดคุณมีข้อสงสัยอะไรให้มาที่ตรง question นะครับ ก็คือ support นะครับเขาสามารถตอบคำถามได้ทั้งหมด แต่ที่ผมอสอบถามเขามาเรียบร้อยแล้วแหละ ก็คือว่า WorldFirst จะไม่โอนเข้าบุคคลธรรมดานะครับ โดยเฉพาะคนในประเทศจีนนะครับ เขาต้องโอนเข้านิติบุคคลเท่านั้นนะครับ โอเค งั้นเราก็มาดูกัน เราจะโอนเข้า third party อันนี้คือเราจะเพิ่มบัญชีก่อนนะครับ ไปที่ third party บุคคลที่สามนะครับ แล้วก็ใส่ที่ corporate กด next หลังจากนั้นแล้วเนี่ยให้เขาให้เราเลือกว่า third party ที่เขาจะรับเงินเนี่ยอยู่ที่ประเทศไหนนะครับเขาจะถาม ถ้าเกิดอยู่ที่ ยู เอส ก็เลือก ยู เอส แล้วก็ third party เนี่ยเขารับสกุลเงินอะไรนะครับถ้าเกิดเขารับ ยู เอส ดี ดอลลาร์เราก็เลือกดอลลาร์นะครับ แล้วก็รายละเอียดนะครับของแบงค์เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ก่อนที่คุณจะเพิ่มเพิ่ม payee นะครับ คุณต้อง make sure ว่าว่าคนที่คุณจะส่งเงินไปให้เนี่ย Information ทุกอย่างถูกต้องนะครับ ต้อง confirm กับเขาให้ชัวร์ก่อนนะครับว่าว่า routing number เนี่ยถูกต้องนะ คือ confirm ให้หมดนะครับ account name อะไรนะครับ routing number อะไร swift code นะครับ ถ้าเกิดเขาต้องการใช้ แล้วก็เลขที่บัญชีอะไรนะครับ หลังจากนั้นก็กด next นะครับ ทีนี้ก็คุณก็ต้องมาใส่ information ว่า payee คนเนี้ยคุณจะใช้ชื่อว่าอะไร คุณตั้งได้ตรงนี้ก็คือเป็นเหมือนกับ friendly name อันนี้ไม่ซีเรียส คือชื่ออะไรก็ได้ให้คุณเข้าใจเองนะครับ แล้วก็เลือก category ของ supplier คนนี้ว่าเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรนะครับ แล้วก็ใส่อีเมลของ supplier นะครับ ก็คือว่าเวลาคุณส่งเงินไปเนี่ย status เนี่ย WorldFirst เขาจะอัปเดตไปที่ supplier ของคุณนะครับ หรือผู้ที่รับเงินของคุณเนี่ยแหละเขาจะส่งเงินเขาจะส่ง information ไปที่อีเมลนี้นะครับ โอเค อันนี้ก็ไม่มีอะไร ก็ไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องใส่เป็น optional นะครับ ต่อไปก็กด next นะครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ย WorldFirst จะส่ง เอส เอ็ม เอส code ไปที่โทรศัพท์ของคุณนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันตัวตนนะครับ ให้คุณกรอกรหัส หก หลักจากเลข เอส เอ็ม เอส ของคุณในนี้ แล้วกด confirm เท่านี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นในการเพิ่มนะครับ นี่เรายังไม่ได้ส่งเงินนะครับ นี่เราแค่เพิ่มเพิ่มบัญชีผู้รับก่อนนะครับ ในบัญชีผู้รับนี้อาจจะเป็นคุณเองก็ได้นะครับ ถ้าจะเป็นคุณเองคุณก็เลือกกดตรงที่เดี๋ยวนะฮะ Add Payee ที่เป็น my own account เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับคุณก็กดตรง my own account ชื่อก็จะเป็นชื่อของคุณเลยนะฮะอันนี้ก็จะง่ายหน่อย โอเค ตอนนี้เราก็ success แล้วนะครับในการ add payee หลังจากนั้นแล้วเนี่ย พอคุณ add payee เสร็จปุ๊บเนี่ย รายชื่อใหม่ก็จะขึ้นมาตรงนี้เห็นไหมครับ Payee คนล่าสุดที่เราเพิ่ง add ไปเห็นไหมเวลาคุณจะจ่ายเงินให้เขาคุณก็มากด pay ตรงนี้ได้เลยนะครับ ง่ายมากก็ไม่ไม่มีอะไรยุ่งยากเลย โอเค ทีนี้เรามาดูว่าวิธีการเพิ่มบัญชีผู้รับนะครับสำหรับคนที่เป็น WorldFirst เหมือนกัน คือเราจะส่งเงินทาง WorldFirst Account นะครับ อันนี้จะดีที่สุดแล้วก็ปลอดภัยแล้วก็รวดเร็วมากนะครับ อันดับที่หนึ่งนะครับให้มากดตรงคำว่า send กับ withdraw ก่อนนะครับ หลังจากกดตรงนี้แล้วเนี่ยหน้าถัดไปนะครับให้เรามาเลือกตรงนี้คำว่า single payee นะครับ แล้วก็มาเลือก option นี้ก็คือ transfer to WorldFirst account นะครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยให้ถามฝั่งตรงข้ามหรือคนที่เราจะโอนเงินไปให้เนี่ย เราขอเลขที่ payee receipt ไอ ดี ของเขามานะครับ ทุกคนจะมีหมด ตัวคุณเองก็จะมีนะครับ payee receipt ไอ ดี เนี่ย receipt ไอ ดี ตรงนี้นะครับ จะขึ้นต้นด้วยรหัส ดับเบิลยู เอฟ แล้วก็ขีดแล้วก็เป็นตัวเลขนะครับ หลังจากนั้นให้กรอกกรอกรหัสเนี้ยเข้ามาในช่องนี้นะครับ แล้วกด confirm to adding นะฮะ โอเค วิธีการที่คุณจะหาเลขบัญชีของคุณนะครับ เลข WorldFirst Account Receive ไอ ดี เนี่ย ขั้นตอนที่ หนึ่ง ให้คุณกดมาที่ตรงหัวมุมข้างบนนะครับ จะเป็นรูปหัวคนเนี่ยแหละครับ step ที่ หนึ่ง สอง ก็คือว่ามากดคำว่า My Account หลังจากที่คุณกด My Account แล้วจะมีหน้านี้ขึ้นมา Account Information ใช่ไหมครับ ให้คุณมาดูข้างล่างนะครับ คุณจะเห็นคำว่า World Account Receive ไอ ดี นี่แหละครับคือคือรหัสนี่แหละครับที่คุณจะต้องเอาไปกรอกตรงนั้นนะครับ คุณสามารถ forward บอก supplier ได้เลยว่าให้เอารหัสจากตรงนี้แหละมาให้มาให้เรา เราจะทำการโอนเงินไปให้คุณใน WorldFirst Account เท่านี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นในการเพิ่มบัญชีนะครับ ผู้รับ อันนี้ก็ง่ายมาก หลังจากที่คุณเพิ่มได้แล้วเนี่ย ครั้งต่อไปคุณก็สามารถที่จะ add เงินส่งเงินให้เขาได้เลย ง่ายแล้วก็สะดวกรวดเร็วด้วยครับ ถ้าคนไหนนะครับ เพื่อนๆคนไหนติดปัญหานะครับ ทักมาหาผมได้ตลอดนะครับ เดี๋ยวผมจะยินดีที่จะตอบให้ หรือไม่ถ้าเกิดว่าทักมาแล้วผมอาจจะตอบช้า คุณสามารถถามที่ support ได้นะครับ ทาง support จะทำงานเดียวกับเวลาที่ไทยนะครับ ก็คือแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะครับ เวลาเดียวกับ Bangkok Time โอเคครับ งั้นเดี๋ยววิดีโอถัดไปเดี๋ยวเราจะไปดูเรื่องของการส่งเงินแล้วก็ถอนเงินกันนะครับ